สวัสดีครับมาแล้วครับสำหรับใครที่รอราคามานานครับตู้ตัวท็อปเราทำมาสองรุ่นสองแบบสองราคาให้ท่านเลือกครับจะพาไปเจาะลึกว่าในสเปคตู้มีอะไรบ้างครับผมตู้เดียวครับผมราคาตู้เปล่า หกพันเก้าร้อย บาทในตู้มีอะไรบ้างครับผมหนึ่งตะแกรงปั๊มได้ไปด้วยครับโลโก้แบบนูนนะครับพร้อมด้วยฟังก์ชันขอบเหล็กเป็นเหล็กพับเข้าตามเนื้อตู้ไปเลยครับผมครับอุปกรณ์ที่ได้ไปด้วยครับเพจหลังนิวทิกของแท้ไปเลยครับผมเพื่อความแข็งแรงทนทานครับพร้อมด้วยอุปกรณ์น็อตขันดอกเห็นไหมมีทั้งแหวนสปริงครับไว้ขันดอกลำโพงโดยเฉพาะน็อตขันหน้าตู้เป็นน็อตหกเหลี่ยมทั้งตู้ครับผมครับหูจับก็ยังเป็นโลโก้เอกซาวติดไปด้วยครับจะมาชมภายในกันว่ามีอะไรบ้างครับผมนี่ภายในตู้ครับแยกมาในตะแกรงปั๊มฟีเจอร์ครับผมในตู้ก็จะดูแปลกตาหน่อยเพราะว่าตู้ใบนี้เราใส่ดอกข้างหน้าครับผมลดปัญหาน้ำเข้าในห้องปิดลำโพงหรือน้ำเข้าลำโพงครับเราไว้หน้าทั้งหมดแล้วครับผมนี่ครับผมฝาตู้ดามหนึ่งครั้งครับตรงนี้ขันน็อตตัวนี้ก็ดามครับดามเสียงหนึ่งชั้นเพื่อความแข็งแรงทนทานครับข้างในครับดูเป็นพิเศษทุกอย่างครับนี่ก็ฝังปุ๊กพร้อมขันน็อตทุกอย่างไว้เป็นดอกลำโพงครับติดฝังปุ๊กทั้งหมดเลยครับผมความพิเศษของตู้นี้ครับถ้าใครอยากได้สิบแปดนิ้วสามารถสั่งซื้อวงแหวนนี้ไปได้ด้วยครับซื้อไปแล้วทำยังไงครับสามารถสวมให้ในตรงนี้เลยครับผมสามารถใส่ดอกสิบแปดบอกเลยครับว่าตัวนี้ออกแบบมาเป็นพิเศษเอาใจทุกแนวครับว่าสิบแปด ยี่สิบเอ็ดใช้ได้หมดสำหรับตู้นี้ครับผมครับใครที่มีสิบแปดอยู่แล้วอยากได้ตู้สวยๆอย่างนี้ไปใช้ก็สามารถซื้อตู้เปล่าไปในราคา หกพันเก้าร้อย แล้วก็ซื้อนี่ไปในราคาห้าร้อยบาทก็สามารถใช้ในงานสิบแปดนิ้วได้แล้วครับผมได้ตู้ที่สวยด้วยครับต่อมาครับพี่ใหญ่ของเราครับผมตู้แฝดตัวนี้ตู้เปล่าใบละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสำหรับตู้เปล่าของเราครับฟังก์ชันตู้เหมือนกันครับตะแกรงปั๊มโลโก้นูนครับหูจับเอกซาวครับเพจหลังหัว speakon นิวทิกอย่างดีครับผมครับไปชมในตู้ว่ามีอะไรบ้างครับผมครับตะแกรงขันด้านข้างนะครับผมขันน็อตด้านข้างทั้งหมดเลยนะครับผมข้างในครับก็ดูเปรียบเสมือนตู้เดียวแบ่งออกเป็นสองฝั่งแล้วก็สามารถดึงอันนี้ออกสองฝั่งได้เหมือนกันครับนี่ครับนี่ครับข้างในก็จะเป็น ตัวเปิดหน้าสองชุดอย่างนี้ครับผมครับดูข้างด้านในตู้ครับก็เหมือนกันครับตู้นี้ใครอยากใส่ตู้สิบแปดก็สามารถสั่งวงแหวนสิบแปดนิ้วเข้าได้เหมือนเดิมครับการดีไซน์ตู้ก็เหมือนกันครับผมครับสำหรับใยแก้วข้างในครับเราก็จะระบุเพื่อความซับเสียงไม่ให้มีการสะท้อนของเสียงข้างในครับผมข้างในก็จะบุใยแก้วทั้งสองรุ่นครับราคานี้แถมไปพร้อมใยแก้วเลยนะครับผมเป็นนี้ครับดูสเปคตู้เปล่าแล้วถือว่าทีเด็ดมากครับทีนี้มีราคาพร้อมดอกเรามีสเปคดอกให้สองรุ่นครับผมสำหรับใครที่อยากไปพร้อมดอกด้วยครับสเปคแรกวอยห้านิ้วลำโพงเอกซาวครับโครงเทาแลมโบครับผมราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับผมสเปคที่สองวอยหกนิ้วครับผมลำโพงเอกซาวเหมือนกันครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สำหรับตู้เดียวทีนี้ตู้แฝดครับผมก็ราคา up ขึ้นมาอีกครับผมตู้เปล่าราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทตู้พร้อมดอกดอกเอกซาว วี ห้า สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับผมวอยหกดอกเอกซาว สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทสำหรับวอยหกของเราครับผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งโปรเจกต์หนึ่ง product สำหรับบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดสำหรับเบสตัวใหม่ของเราทั้งเดียวทั้งแฝดครับผมครับ